โอ้ ได้ทำสีตูดใหม่แล้วช่าง ช่างมาจากไหนวะเนี่ย มาจากชัยภูมิหรือเปล่า
มาจากพิจิตร
อ๋อมาจากพิจิตรเหรอ โอ้ตะตุงจ้างช่างมาจากพิจิตร มาทำเพื่อมาทำสีตูดนี่นะ
ครับ
ฮะ
ครับผม
ว่าทำไมเดินทางไกลยังไงช่าง
ค่าแรงแพงครับ
ว่าช่างแถวนี้ก็มีเด้อ โอ้ทำสีตูดใหม่เพราะว่าดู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  ทำเนียนไหมเนี่ยช่าง
ก็ ไม่เนียนครับ
ไม่เนียน ไม่เนียนแต่ตุงจะจ้างมาทำไมวะ
พอดีว่าเห็นแกว่าอยู่แถวนี้หาช่างไม่ได้
อ๋อหาแถวนี้หาช่างไม่ได้ ทำเองเลย
ครับ เขาก็เลยติดต่อไปก็อยากให้มา
อ๋อ ต้องทำสีด้วยไหมช่าง
ทำครับ
ทำด้วยแล้วก็โป๊ด้วยบ่
ครับ แผลมันลึกครับ
หึ
แผลมันลึกครับ
แผลอ๋อแผลมันลึก อืม แถวนั้นงานเยอะป่ะครับ
ก็ เยอะครับ
เยอะเหรอ
ครับ
เอาแล้วทำไมมาเนี่ย
อ่าพอดีว่าเขาจ้างแพงครับก็เลยมาครับ
โอ้เขาจ้างแพงขนาดนั้นเลย
ครับผมเขาว่าราคานี่สู้ไม่อั้นขอให้มาเขาว่า
เหรอ
ครับ
สู้ไม่อั้นขอให้มาแสดงว่าแกติดใจดิ
ครับ สงสัย
ดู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 
มาโปอย่างเดียวไม่พอครับ
ฮะ
อ่ามาขับรถไถให้แกด้วย
เอ้า ทำไมมันไม่ติดอ่ะช่าง โป๊นี่ทำไมไม่ติดตรงเนี้ย หรือยังไง โอเค โอ้ เขาไม่ต้องขัดเลยช่างก่อนจะโป๊อ่ะหรือยังไง
ขับแล้วครับ
เอาขัดแล้วอ่ะ
ครับ
อ๋อ ช่างเอกตัวนี้
ว้ายเอ
<laughs>
อมาแอบถ่ายอีก
ว่าแต่ช่างไหนช่างเอกนี่เอง เอาวันนี้หยุดงานเขาให้มาทำสีเลย
ครับ
โอ้ช่างมือดีเว้ยได้ช่างมือดีครับ โอ้เป็นสุยางสุเนียวนะเจ้า
เขา เหนื่อย
ฮะ
เหนื่อย
เหนื่อยเหรอ
ดันดินก็ดันให้เก็บงานก็เก็บให้
อืม อืม
เย็นมา
อืม
ให้มาปูสี
<laughs> สีกระปูไห่อะ
อืม
อืม
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วเนี่ย ปูไม่หนาครับเดี๋ยวขัดออก
โอเคโอเคให้แต่มันกบรอยอ่ะนะ
ครับรอยมันลึก
รอยมันลึกแกต้องใช้กระดาษทรายเบอร์อะไรนะ
เบอร์ละเอียดครับ
อ๋อตรงนี้มันมันมันไม่ได้ลึกมากเนาะตรงนี้เนาะ
ใช่มันไม่ได้ลึกมาก
เดี๋ยว ถ้าโป๊ไปงี้ออกงานตูดลาย ลายสีโป๊
ลายสีโป๊
อ่า
เก็บให้หมดครับไหนๆก็จอดแล้วครับ
อ่าเก็บให้หมด
วัยรุ่นตูดลายอ่ะ
มันก็ลายธรรมดาแหละขับรถ
โอ้คนในมืออาชีพมันยังลายเลย
เออขับรถมันก็ต้องลายธรรมดา
ไม่มี
แก้นี่ครับถ้าแก้ตูดลายก็ถ้ามันลายก็แค่ทำสีใหม่แค่นั้นเอง
<laughs> ใช่
<laughs> เนาะไม่ยากนะพี่เนาะ
ใช่ ไม่ยาก
ยากปะ
ไม่ยาก
ไม่ยากลายนี่ครับก็แค่ทำสีใหม่ ถ้ามันเป็นรอยรอยรอยเงี้ย ถ้ามันไม่ลึกมากอะ
นี่
กระดาษทรายขัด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 แล้วก็โป๊ได้เลย
เออ อันนี้มันลึกนี่ฮะ มันถึงถึงปูนอะ
อืม มันไม่ใช่ปูนมันเป็นเหล็ก ฮะ ใครว่าเป็นปูน บ้า เป็นเหล็ก มั่วซั่ว ตูดใครว่าเป็นปูนช่างไหนวะบอก <laughs> มั่วซั่วแล้ว อันนี้น่าจะเป็นเหล็กแล้วก็ข้างในน่าจะ ใส่ปูนไว้
เหล็กอ้อมนอกข้างในเป็นปูน
อืมเพราะว่าต้องถ่วงหลัง
พอเหล็กอย่างเดียวมันมัน
แล้วแล้วตรงนี้
ยังโป้งไม่เสร็จครับ
อ๋อถามเฉยๆถามเฉยๆ ช่างนี้ก็อืม โอ้แจ๋ว เอาแล้วทำปุ๊บพ่นได้เลยปะหรือยังไง
รอให้แห้งครับ
หรือ อ๋อต้องพ่นพรุ่งนี้ก็ได้เนาะ
พ่นวันนี้ก็ได้ครับแป๊บเดียวก็แห้งแล้วครับ
เหรอ อ๋อนี่โปรสีครับพี่น้อง
โปเหลืองแป๊บเดียวมันโปเหลืองมันก็เท่าไหร่หรอกเพราะโปแดงต้องกินไว้วัน
ใช่ไหม อ่ะ อันนี้โปแดงโปเหลือง
โปเหลือง
อ๋อไหนว่าโปแดง
จากตะตุ่มซื้อมาอย่างนี้เนาะ
สรุปว่าเป็นโปแดงหรือโปเหลืองโปเหลือง
เออ โปเหลือง
อ๋อ
มีการบอกเราบอกเอ๊ะไม่มีหรอกโปเหลืองอ่ะมีแต่โปแดงทำไมไม่เอามา ขี่รถไปไปเอาโปเหลืองมาไม่เอาโปแดงมา
อืม อ๋ออ่า
โปแดงมันจะทนแดดทนฝนกว่า
เออไม่เป็นไรแล้วให้แต่มันกบรอย อันนี้ก็ติ๊กเกอร์ก็เดี๋ยวจะซื้อใหม่ครับ เพราะว่าถ้าถ้าลอกติ๊กเกอร์ออกปุ๊บต้องพ่นตัวนี้ก่อนเอ้ยพ่นตัวนี้ด้วย ที่มันลาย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 ตัวนี้ เก็บตูดครับ ไปเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ